สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 6 ธันวาคมปี 2023 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โอเค เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 15 เวลาตี 2:30เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะพบกับลิเวอร์พูลคู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD 3ไบรตันจะพบกับเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD 6ฟูลแลมจะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD 7คริสตัลพาเลซจะพบกับบอร์นมัธคู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD 8เวลาตี 35 นาทีแอสตันวิลล่าจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD 1และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับเชลซีคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD 2นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับในคืนนี้ก็มีลงสนามกันอยู่1คู่ซึ่งก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ 10เวลาตี 3โอลิมปิกมาร์เซยจะพบกับโอลิมปิกลียงคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต1นะครับ โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกในคืนนี้ก็มีลงสนามกันอยู่1คู่ซึ่งก็เป็นนัดตกค้างในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่3เวลาตี 3 บียาริวจะพบกับมัคคาบี้ไฮฟาคู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต3โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 16เวลาตี 2:45เซนต์จอห์นสโตนจะพบเซนต์เมเลนอัลเบอร์ดินจะพบคิวมานอกเซลติกจะพบฮิเบอร์เนียนและเวลาตี 3ฮาร์ตจะพบกับเรนเจอร์ โปรแกรมฟุตบอลโคปาอิตาเลียในคืนนี้ก็เป็นรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับเวลาตี 3ฟิออเรนติน่าจะพบกับปาม่า โปรแกรมฟุตบอลเดเบโพคันเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับเวลาเที่ยงคืนซาบรึคเคิลจะพบกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะพบกับพาเดอร์บอร์นเวลาตี 2:45แฮร์ธ่าเบอร์ลินจะพบฮัมบูร์กและสตุตการ์ดจะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลลีโวไทยลีกคัพกันบ้างนะครับในคืนนี้ก็เป็นรอบที่ 1เวลา 15 นาฬิการาชนาวี FC จะพบ PT ประจวบ FC นครศรีซิตี้จะพบลำพูนวอริเออร์พรามแบงคอกจะพบสุโขทัย FC อุดรยูไนเต็ดจะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเวลา 16 นาฬิกาสตูล FC จะพบนครปฐมยูไนเต็ดเวลา 17 นาฬิกาสมุทรสาครซิตี้จะพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดเกษตรศาสตร์ FC จะพบตลาด FC เวลา 17 นาฬิกา30 นาทีหนองบัวพิชยา FC จะพบขอนแก่นยูไนเต็ด เวลา 18 นาฬิกาสงขลา FC จะพบโปลิศเทโร FC บางกอก FC จะพบการท่าเรือ FC บ้านค่ายยูไนเต็ดจะพบเชียงรายยูไนเต็ดมหาสารคาม FC จะพบกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดลำปาง FC จะพบเมืองทองยูไนเต็ดเวลา 18 นาฬิกา30 นาทีนครศรียูไนเต็ดจะพบกับราชบุรี FC เวลา 19 นาฬิกาพัทยายูไนเต็ดจะพบกับอุทัยธานี FC และชลบุรี FC จะพบสมุทรปราการซิตี้นะครับ และเราไปปิดท้ายที่โปรแกรมฟุตบอล AFC Champions League นะครับในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 6 เวลา 19 นาฬิกาฮานอย FC จะพบกับอุระวะเรดไดมอนด์และอู่ฮั่นทีเทาจะพบกับโปฮันสตินเลอร์นะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ